เรียนรู้จากข้อผิดพลาด แฟรนไชส์ชาบู ชาบูนางใน ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เกิดดราม่าร้านแฟรนไชส์ชาบู ชาบูนางใน สาขาพระรามเก้า สี่สิบสาม ที่ปรับขึ้นราคาลูกค้าคนหนึ่ง สองร้อย บาท อ้างว่ามาทานบ่อยและทานเพียงเนื้อและกุ้ง จนสร้างความไม่พอใจให้เจ้าของร้าน และขอปรับขึ้นราคาเป็น ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท จากราคาปกติ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท โดยเจ้าของร้านอ้างว่ากินเยอะเกินไปจนไม่ได้กำไรหลังจากออกจากร้านทางลูกค้าคนดังกล่าวได้โพสต์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกโซเชียล ทางร้านได้ทักกลับไปหาว่า หากยังโพสต์ให้ร้านเสียหายขอใช้กฎหมายตัดสิน ทำให้ชาวเน็ตไม่พอใจพากันตำหนิเจ้าของร้าน ภายหลังเจ้าของร้านออกมาชี้แจงว่า มีนโยบายขอปรับราคาสำหรับลูกค้าที่ทานเฉพาะเนื้ออย่างเดียว หรือรวมกุ้งล้วนอย่างเดียว เป็นราคา ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท จากเดิมราคา สามร้อยสี่สิบเก้า บาท หรือคิดเพิ่ม สองร้อย บาท ซึ่งแล้วแต่ทางลูกค้าจะพิจารณาว่าครั้งต่อไปจะมาทานหรือไม่ หลังเกิดกระแสดราม่าดังกล่าว ทำให้สาขาอื่นๆโพสต์ชี้แจงราคา และการทานบุฟเฟ่ไม่อั้นตามปกติ เพื่อเรียกความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการ หลังเกิดกระแสโจมตีชาบูชาบูนางใน สาขาพระรามเก้า สี่สิบสาม อย่างหนัก อาทิ สาขายูเนียนมอลล์ สาขาสุขาภิบาล สาม สาขาเมเจอร์ปิ่นเกล้า สาขาประชาอุทิศเหม่งจ๋าย เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีร้านชาบู ชาบูนางใน สาขารามอินทราซอยห้า ระบุว่า ขอเรียนชี้แจงลูกค้าทุกท่านว่า ทางร้านไม่มีนโยบายปรับราคาขึ้น สำหรับลูกค้าที่ทานเป็นจำนวนมาก ไม่ว่ากรณีใดก็ตาม ลูกค้าสามารถทานได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นเมนูใด ตามแต่ทุกท่านต้องการ โดยไม่จำกัดเวลา ตามนโยบายของชาบู ชาบูนางใน แต่ดั้งเดิมเสมอมา ขอให้ลูกค้าทุกท่านวางใจว่าสาขาของเราจะบริการให้อย่างเต็มที่ โดยยึดความพึงพอใจของลูกค้าเป็นอันดับหนึ่ง ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาอุดหนุนร้านชาบู ชาบูนางใน สาขารามอินทราซอยห้ามาโดยตลอด สำหรับทางร้านลูกค้าทานได้เต็มที่ ทั้งเนื้อ หมู กุ้ง เตรียมไว้ให้เต็มที่ ไม่อิ่ม ไม่จุก ไม่ให้กลับ ส่วนร้านชาบู ชาบูนางในกัลปพฤกษ์ โพสต์ข้อความว่า แอดมินจะมาขอเล่าความลับ ที่ไม่เคยมีใครรู้ให้ฟัง เพื่อปกป้องผู้มีพระคุณของร้านชาบูนางใน อย่างที่หลายๆท่านได้เห็นข่าวในวันนี้ ย้อนไปเมื่อประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้วที่ร้านชาบูนางในยังไม่มีแฟรนไชส์ ร้านต้นตำรับอยู่ถนนพระรามเก้าซอย สี่สิบเอ็ด หลังห้างสรรพสินค้าเดอะไนท์ทุกคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้รู้ดี ไม่ใช่ร้านที่เป็นข่าว อันนั้นเป็นร้านแฟรนไชส์ คุณลุงวันเลิศ เริ่มต้นร้านนี้ด้วยความตั้งใจ ใส่ใจ อยากให้ทุกคนได้ทานของดีๆ ในราคาสบายกระเป๋า คัดสรรวัตถุดิบอย่างตั้งใจ เหมือนนางในวัง สมัยรัชกาลที่ ห้า ยึดคติขอบคุณลูกค้าทุกคน ให้ทุกคนได้กินได้อย่างเต็มที่ กินของดี กินของอร่อย กินให้รู้สึกคุ้มค่า แล้วเขาจะกลับมากินร้านเรา นี่คือสิ่งที่คุณลุงสอนเรา อย่าไปเสียดายของ เราให้เขาเต็มที่ ให้เขารู้สึกคุ้มค่า บริการด้วยใจ บริการเต็มที่เป็นอย่างดี หลังเหตุการณ์ดราม่า มีผู้สื่อข่าวไปสอบถามถึงการให้แฟรนไชส์และดูแลแฟรนไชส์ ซึ่งคุณลุงวันเลิศได้กล่าวผ่านช่องวัน สามสิบเอ็ด ว่า ฝากขอโทษแทนสำหรับสาขาที่สร้างปัญหา โดยไม่ขอปฏิเสธความรับผิดชอบใดๆ ในส่วนเรื่องของการขายแฟรนไชส์นั้น คุณลุงวันเลิศจะไม่คิดค่าแฟรนไชส์ ไม่คิดค่าแรกเข้า สอนให้ทุกอย่าง แต่ส่วนที่ทำข้อตกลงกันคือ สิบเปอร์เซ็นต์ จากผลกำไรของสาขาแฟรนไชส์ซี โดยระบุอายุสัญญาแฟรนไชส์แบบปีต่อปี เรียนรู้ข้อผิดพลาดแฟรนไชส์ชาบู ชาบูนางใน กรณีดังกล่าวนี้ เราได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดแฟรนไชส์ชาบู ชาบูนางในอย่างไรบ้าง วันนี้ ThaiFranchiseCenter จะนำเสนอให้ทราบ สิ่งแรกขอฝากไปยังเจ้าของธุรกิจ ที่คิดกำลังอยากทำแฟรนไชส์เพราะมองหาโอกาสการขยายธุรกิจได้อย่างรวดเร็ว แต่ต้องเข้าใจก่อนว่า เมื่อคุณมีจำนวนสาขาเยอะ หากสาขาใดสาขาหนึ่งทำเสียชื่อเสียง สาขาอื่นๆก็จะได้รับผลกระทบไปด้วย เพราะอยู่ภายใต้แบรนด์เดียวกันขณะเดียวกันเจ้าของธุรกิจที่เข้าสู่ระบบแฟรนไชส์ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการควบคุมคุณภาพและมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสินค้าและบริการ วัตถุดิบ การตกแต่งร้าน ความสะอาด รสชาติ การให้บริการพนักงาน การปฏิบัติงานในร้าน และอื่นๆ เรียกได้ว่าเมื่อลูกค้าไปใช้บริการร้านไหน ก็จะได้รับสินค้าและบริการแบบเดียวกัน รสชาติเดียวกันดังนั้นเจ้าของแบรนด์แฟรนไชส์จะต้องให้ความสำคัญ ในเรื่องของการคัดเลือกผู้ที่จะมาเป็นแฟรนไชส์ซี เพราะแฟรนไชส์ซีเปรียบเสมือนภรรยาที่จะมาร่วมสร้างฐานะและอยู่ชายคาเดียวกัน แฟรนไชส์ซีต้องมีความมุ่งมั่นและตั้งใจ ในการบริการธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ รวมถึงต้องสามารถปฏิบัติตามระบบต่างๆของแฟรนไชส์ได้ เพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน ขณะเดียวกันเรื่องของทำเลเปิดร้านก็ไม่ควรอยู่ในพื้นที่เดียวกัน หรือโซนเดียวกัน เช่น ย่านพระรามเก้าควรเปิดร้านได้แค่ร้านเดียว เพราะหากมีสองสาขา สาขาใดสาขาหนึ่งทำเสียชื่อเสียง สาขาอื่นๆ หรือใกล้เคียงก็จะได้รับผลกระทบไปกันหมด นั่นคือบทเรียนที่เราได้จากกรณีดราม่าแฟรนไชส์ชาบู ชาบูนางใน จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม thaifranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ แอดไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ